สวัสดีครับวันนี้น้องภูมิอยู่ที่ไหนครับ
น้ำโตครับ
ปั๊มน้ำมันนะครับแต่ว่าตอนนี้ในปั๊มน้ำมันเนี่ยมีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยนะครับนี่ครับผม
ขอด้วยอ่ะ
แล้วก็มีปลาตัวใหญ่ด้วยนะตรงนู้นนะ เอาเอาเอาระวังระวังเดี๋ยวน้องภูมิจะเข้าไปเล่นสไลเดอร์นะครับ ไปเลยแม่หญิงคอยไปช่วยจับน้องภูมิหน่อยครับ นี่นะครับที่นี่ก็มีการรักษาความสะอาดอย่างดีนะครับให้ทาแอลกอฮอล์ที่มือด้วยนะครับ นี่น้องภูมิขึ้นไปแล้วอันนี้เป็นอันแรกนะครับสไลเดอร์สีแดง เดี๋ยวรอพ่อถ่ายก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะแม่หญิงมาช่วยประคองตรงนี้หน่อยเผื่อเผื่อเผื่อ อ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสาม โอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่แรงเท่าไหร่ใช้ได้ครับ ไป น้องภูมิอันต่อไปครับ อ๋อ อันต่อไปต้องขึ้นบันไดตรงนี้นะครับจะไปอันไหนก่อนระหว่างสีเขียวกับสีแดงครับ โอ้ตรงนี้ขึ้นไปเป็น รูปเห็ดนะครับตรงนี้เป็นสไลเดอร์ไซส์โค้ง เอามาหนึ่งสองสามไปแล้วครับอุ้ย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  อุ้ย เอาไหมเอาไหนครับ เอาสีส้มบ้างครับเหลืออีกอันหนึ่ง มาแล้วครับ ต่อไปเป็นสีส้มบ้างนะครับ เฮ้ยระวังหัวนั่งลงก่อนครับ ต้องนั่งลงก่อนครับ เอาหนึ่งสองสามอุ้ยอันนี้แรงหน่อยครับ เออ นี่เดี๋ยวมาเล่นอันไซส์โค้งอีกทีนึงครับ มาเลย หนึ่งสองสามโอ้โหโอ้โห ออกนี่เลยครับ ฮะ
ตรงนี้ดิ
อ๋ออันนี้ต้องขึ้นบันไดอย่างนี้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 ครับ โอเคขึ้นไปเลย เอาละครับอันนี้อันสีแดงนะครับหนึ่งสองสามปื๊ดปื๊ดโอ้โห ภูมิขึ้นถึงชายดูหน่อย ภูมินั่งข้างไหนข้างหนึ่งข้างนู้น ขึ้นนั่งบน อ่าแม่ค่อยๆโยนนะ อ่าหนึ่งสองสาม อ่าจับไปครับน้องมุนจับไว้ อ่า อันนี้เป็นเหมือน เหมือนชิงช้านั่งได้ประมาณถ้าเด็กก็ประมาณสี่คนเลยนะเนี่ย โอเคพอยัง
ยังไม่
ยังไม่พอนะครับ โอเค
เวียนหัว
อ่าหยุดครับเรือหยุดครับมันเหมือนเป็นเรือพ่อเคยเล่นเป็นเรือตอนเด็กอ่ะ
ภูมิก็เคยขึ้นอ่ะจำได้ปะ
อ่าหยุดหน่อย หยุดหน่อยครับหยุดหน่อยครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ถึงแล้วครับลงแล้วครับ ระวังนะครับ ไปไหนต่อครับ โอ้ไปขึ้น อันไหนอะชอบสีเขียวสุดเลยน้องใส่ชอบสีเขียวสุดเลย ฮะ
นี่เลย
เขามาเล่นสีเขียวบ่อยนะเนี่ยน้องภูมิอะไป วู้ชอบไฟโค้ง ไปครับ มีอะไรอีกที่ยังไม่ได้ขึ้นอ่ะ หนึ่งสองสาม ตัวไหนสิบห้าโลอ่ะ สี่สิบห้า ภูมิ เฮ้ยเลยระวังหัวนะครับ อันนี้เป็นชิงช้าที่อยู่ใต้สไลเดอร์นะครับนั่งได้ไหมครับ อ่าลองดูครับอ่าจับเชือกที่เอามือจับเชือกสองอัน โอเคเอาขาขึ้นเลย เอ้ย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  อ่านี่แหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับน้องภูมิก็พามาเล่นที่สวนสนุกในปั๊มนะไม่น่าเชื่อนะว่ามีด้วยนะ มาครับมา ปิดท้ายครับวู้วู้ จบแล้วครับ
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two. Skip to